สวัสดีค่ะพบกับรายการเม้าท์ข่าวดังเช่นเคยนะคะ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับเราสองคนค่ะ มีเรื่องราวของเหล่าดาราเนี่ยมาเมาท์แซ่บๆให้คุณผู้ชมได้ฟังกันอีกเช่นเคยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่รอช้านะคะไปที่ประเด็นแรกกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับประเด็นแรกนะคะเรามาเริ่มกันที่คุณแม่สุดสวยอย่างคุณแม่แอฟทักษอรค่ะ ที่ก่อนหน้าเนี่ย
อืม
หมอช้างค่ะทักว่าราศีคุณแม่เนี่ยมีดวงเรื่องความรักมากอ่าทำเอาคุณแม่แอฟเนี่ยยิ้มดีอกดีใจถึงกับเดินเข้าไปไหว้ย่อหมอช้างเลยอ่า
อ่า อ่า
แถมลูกสาวค่ะอย่างน้องปีใหม่เนี่ยยังบอกอีกว่าคุณแม่เนี่ยมีแฟนแล้วอ่า
อ่า อ่าปล่อยโป๊คุณแม่ซะงั้น
ใช่จนคุณแม่แอฟเนี่ยถึงกับหัวเราะบอกว่าลูกเนี่ยมโนเพ้อเจ้อแล้วอ่ะแต่อย่างล่าสุดค่ะแม่แอฟและน้องปีใหม่เนี่ยก็ควงคู่กันออกงานอีเวนต์อ่าเอาเป็นว่าเรามาฟังจากปากน้องปีใหม่กันเลยดีกว่าค่ะว่าคุณแม่แอฟเนี่ยมีแฟนจริงหรือเปล่า
อ่า ค่ะ
แล้วตรงนั้น
เดี๋ยวถ้าถามใหม่ก็คือไม่เหมือนเดิม ไหนใครบอกว่าจะไม่อะไรนะหนูหนูอารมณ์ไม่ดีแล้วหนูเหนื่อยแล้วหนูไม่อยากสัมภาษณ์ จริงหรือเปล่า คุยเหรอ
จริงๆหรือเปล่าคะพี่ใหม่ค่ะ
อ่ะแล้วอยากให้คุณแม่มีแฟนไหมคะ
อ้าวไม่อยากแล้วเหรอ
เออ
ถ้ามีก็โอเค
เอาถ้ามีก็โอเค
โอเค
จริงจริงจริง
จะได้ซื้อของเล่นให้ปีใหม่เต็มบ้าน
อ้าว
อ้าวโอ้นี่หวังผลเลย
เออ จริงจริงจริงๆต้องต้องปีใหม่ต้องสแกนผ่านปีใหม่ด้วยไหมถ้าจะต้องมีเหตุการณ์ที่ปีใหม่พูดขึ้นมาอย่างเงี้ย
ถ้าถ้าถ้าต้องมีต้องเป็นยังไงคะ ถ้าจะมีต้องเป็นยังไง
ต้องถูกใจปีใหม่
โอ้โห ต้องถูกใจปีใหม่แล้วยังไงถึงถูกใจ
ก็คือทำสิ่งที่ปีใหม่
เออ
แล้วก็เป็นคนดี
อ่าต้องเป็นคนดี
ต้องผ่านด่านปีใหม่ก่อนใช่ไหมครับ
มีสิบดาว
สิบดานเลย
เออสี่สิบด่านเลย
แต่จริงๆแล้วความรู้สึกของแม่ตอนนี้พร้อมที่จะแบบจะเปิดใจให้กับความรักครั้งใหม่
ก็ มันมันบอกไม่ได้แล้วค่ะจะเปิดจะปิดแอฟก็ใช้ชีวิตปกติทั่วๆไปอะค่ะ ไม่ไม่ได้ไปคิดแบบกะเกณฑ์ว่าเราจะเปิดหรือจะปิดอะไรเงี้ยพูดไม่แล้วก็แบบ <laughs> หมายถึงว่าธรรมชาติอะก็เจอก็เจอไม่เจอก็ไม่เจอเราก็มีอย่างอื่นต้องทำอีกเยอะแยะอะไรเงี้ย
แต่หมอช้างก็ทักว่ามีเปิดก็ได้ ราศี
อ๋อปัญหาคือต้องไปหามาเปิดตัวก่อน ใช่ก็ก็อาจารย์ทักมาก็ ก็ happy ค่ะ จริงๆปีนี้
ฟังแล้วมัน กระชุ่มกระชวยใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะก็บอกอาจารย์ว่ามีความหวังแล้วนะ จริงๆตอนนี้อะไรดีๆก็ก็รอรับหมดอะค่ะจะงานเงินความรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นักข่าวก็ถามว่ามีไหมน้องปีใหม่บอกบอกว่ามีอะไรเงี้ยแต่อีกสักพักหนึ่งบอกว่าไม่มีละอ้าว
อ่า อ่ะสรุปยังไงกันแน่มีหรือไม่มี
สรุปก็คือ ยังไม่มีนั่นเองค่ะคุณแม่ก็บอกว่าก็ไม่ได้ปิดไม่ได้เปิดอะไรเลยก็ปล่อยให้มันเป็นตามธรรมชาติอะไรแบบนี้ส่วนเรื่องหมอช้างที่บอกว่าดวงมีเรื่องความรักเนี่ยก็ก็ยินดีก็รู้สึกว่าอะไรที่มันดีๆเข้ามาในชีวิตนี้ก็คือยินดีรับหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องความรักเรื่องอะไรต่างๆอะไรแบบนี้แต่ถึงแม้ว่าคุณแม่เนี่ยจะไม่มีแฟนใหม่แต่คุณแม่ก็บอกว่ามันก็มีอะไรหลายอย่างที่คุณแม่เนี่ยต้องทำอีกเยอะอ่า
อ่า ค่ะ อืม
ก็รอรุ้นกันต่อไปค่ะแต่สำหรับกับหมวดอ๋อเนี่ยคุณแม่บอกว่าไม่มีลุ้นนะจ๊ะเพราะว่าเป็นพี่น้องที่รักกันมาก
ใช่ค่ะ ไม่ ไม่มีลีนะจ๊ะ
ใช่เป็นพี่น้องกันนะคะทุกคน
ค่ะ มาปิดท้ายกันที่ครอบครัวใหญ่สุดน่ารักกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับพ่อเปิ้ลแม่จูนน้องออกัสออก้าและออเกตออกูด
ค่ะ
ที่คนทัพยกกองมาออกงานอีเวนต์กันเลยทีเดียวพร้อมกับมาอัปเดตเรื่องสุขภาพที่ก่อนหน้านี้เหมือนว่าจะเข้าโรงพยาบาลทั้งคุณพ่อแล้วก็คุณลูกเลย
ค่ะ
จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปฟังจากปากครอบครัวนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
แล้วคือต้องต้องบอกว่ามันเป็นไม่รู้มันเป็นอะไรเหมือนฤดู ทีแรกเราคิดว่าเป็นโควิดไงติดกันทั้งบ้านแล้วกูเพราะมันเริ่มจะทยอยทีละคนทีละคนทีละคนมาไงปรากฏว่าเฮ้ยคนแรกอาการโควิดเป๊ะเลยแต่ดันไม่เป็นเป็นไข้หวัดใหญ่ตอนหลังตอนหลังก็ทยอยติดไข้หวัดใหญ่กันสบายสนุกสนานทั้งบ้านเลยฮะใช่
เห็นว่าก่อนหน้านี้ก็ฉีดวัคซีนกันหมดแล้วด้วยใช่ไหมฮะ
วัคซีนหมดวัคซีนหมดใช่ใช่ฉีดกันทุกอย่าง
ฉีดแล้ว ฉีดแล้วค่ะเราอาจจะไปโดนเชื้อ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วงเราอาจจะนอนน้อยด้วย
ใช่
พอดีปิดเทอมก็เที่ยวกันสุดฤทธิ์เลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
แต่ก็คือไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรแล้วใช่ไหมคะเพราะว่าอย่างมีอาการชัก
ล่าสุด
พอสแกนแล้วแล้วเป็นยังไง
มีอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็คือ
เรียบร้อยแล้วค่ะไม่ ๆก็
หายสนิทแล้วใช่ไหม
ตอนนี้ใช่ไหมก็ไม่แน่ใจอะลองดูไหมล่ะ
<laughs>
<laughs>
อาการเป็นยังไง
ณตอนนี้ไม่มีผลกระทบอะไรค่ะ ไม่ได้มีอะไร
ไม่มีไม่มีไม่มี
ก็คือเป็นจากการที่เป็นไข้ มาจากการเป็นไข้สูงค่ะ
อันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยไหมครับพี่จูนที่แบบว่าป่วยและชักอะไรเงี้ย
ครั้งแรกของออกู๊ด ใช่ๆครั้งแรกของครอบครัวที่มีความรู้จักเรื่องอาการชักนี่คือเขาคนแรกเลย
ใช่ใช่
ณตอนนั้นน่ะ
ความรู้สึกแม่เราตกใจหรือว่าเรามันเป็นสิ่งที่
เป็นไงบ้าง
โอ้โฮ
ใหม่
ตกใจเลยค่ะ เพราะว่าชักต่อหน้าเราอะ แล้วเราก็นั่งอยู่ในห้องปลายเตียงแล้ว เพราะเราเห็น เราเช็ดตัวเขาอยู่กับพยาบาลอยู่แล้ว แล้วเห็นพร้อมกันเลย ดีที่มันเห็นพร้อมทั้งพยาบาล ใช่ แล้วอยู่ที่โรงบาลพอดี ก็ดีที่ใกล้มือหมอมาก ๆ แล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ไม่ควรเกิด
น่ากลัวเนอะ น่ากลัวถ้า
ณณตอน
อ่ะก็ตอนนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะสำหรับ
น่าจะกลับมาแบบปกติแล้ว
ใช่สำหรับสุขภาพร่างกายนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็อย่างที่บอกว่าเป็นคือป่วยกันทั้งยกบ้านเลย
ไข้หวัดใหญ่ อ่า
ใช่นะคะก็แล้วแถมน้องออกูดก็มีอาการชักด้วยดีที่ตอนนั้นเนี่ย
อืม
คุณแม่กับพยาบาลอยู่ด้วยนะคะก็เลยแบบ
ก็เลยช่วยได้ทันเวลา
ใช่ตอนนี้ก็ปลอดภัยซึ่งก็อันตรายเหมือนกันนะคะกับสำหรับอาการช็อกของวัยเด็กค่ะใช่
ใช่ ไม่ว่าจะเป็นใครอายุเท่าไหร่ก็สามารถช็อกได้หมดเลย
ถูกต้องใช่ค่ะสำหรับผู้ปกครองนะคะที่ลูกหลานเนี่ยหรือว่าลูกๆเนี่ยมีอาการช็อกก็คือตอนเป็นไข้อะแล้วมีอาการช็อกเนี่ยคืออย่าปล่อยคือถ้าลูกหายชักแล้วเนี่ยคืออย่าอย่าปล่อยลูกนะคะให้พาลูกไปโรงพยาบาลไปตรวจไปสแกนสมองอะไรแบบนี้จะดีกว่านะคะอ่ะก็หมดเวลาของเราสองคนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะพบกันได้ใหม่ทุกวันไหนคะโฟกัส
อ่ะ ต้อง อืม ต้องรีบพาโรงพยาบาล ค่ะ ทุกวันจันทร์พุธศุกร์ค่ะ เวลาเดิม ห้าโมงเย็นค่ะ
ค่ะทางช่องเพจมาดามเมาและช่องทาง YouTube Madame Channel นะคะวันนี้เราสองคนค่ะต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ